Nyob zoo สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็จริงๆ แล้วคลิปนี้นะคะ ก็ตั้งใจที่จะพาทุกคนเนาะ มาดูเห็ดจอมปลวกนะคะ เห็ดจอมปลวกเนาะ ไม่ใช่เห็ดโคลนนะ ก็พูดผิดพูดถูกอะ จริงๆ มันเป็นเห็ดจอมปลวกนะคะ ที่จริงตั้งใจให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ลงคลิปให้ทุกคนดูนะว่ามัน <laughs> เยอะขนาดไหนนะคะ ที่แบบเจอในตอนเช้าเนาะ ก็คือตอนเช้าเห็นว่าเจอเยอะมากเลยนะคะ ก็ไปสวนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมานะคะ ก็คือกลับมาแล้วนะคะ แต่ว่าสภาพก็ <laughs> ไม่ค่อยดีอ่ะ เดี๋ยวจะให้ FC ได้ดูนะคะ ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะ ไป เราไปดูด้วยกันเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าใครมาดึงเห็ดออกเลย แล้วก็ไม่เก็บอ่ะ แล้วก็ทิ้งแบบกระจัดกระจายประมาณนี้เลยค่ะ ไม่รู้เป็นใคร <laughs> แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปหานะว่ามันยังมีอยู่ไหมนะคะ อันนี้ไม่ใช่เราเก็บนะเนี่ย ถือว่าเยอะนะคะ ไม่รู้ว่าใครมาเก็บก่อนแล้วเนาะ แต่ก็แบบเอาทิ้งแบบกระจัดกระจายเลย ก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นใครนะ แต่ก็ยังมีอันที่แบบเขายังไม่ได้ดึงทิ้งเนาะ ที่จริงก็กินได้นะเห็ดตัวนี้ แต่เราไม่รู้นะคะว่าใครมาทำนะ อันนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในซิ โอ้โห แสดงว่าคนนี้แก <laughs> ดึงทิ้งหมดเลยอะ ก็โอเคค่ะ เขาดึงทิ้งหมดเลย เขาดึงมาแล้วก็ทิ้งเนาะ ที่จริงนี่เห็ดตัวนี้สามารถกินได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บสองสามอันนี้ก่อนเนาะ แต่เราก็ไม่รู้อะ เมื่อกี้เราเห็นก่อนนะ แต่ว่า <laughs> ก็อย่างที่บอกค่ะว่า ไม่รู้ว่าใครมาดึงก่อนอะ ดึงแล้วก็ทิ้งหมดเลยอะ เสร็จแล้วก็เอาไปห่อไว้ตรงนี้นะนี่ เอาห่อมาวางไว้ตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ อันนี้เราจะไม่ยุ่งของเขานะ <laughs> ถือว่าเยอะนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเก็บนะคะ ส่วนที่ยังเหลืออยู่นะคะ ที่แบบเขาไม่เก็บเอาออกมาทิ้งดูสิ พี่น้องดูสิ เนี่ย เขาเก็บแล้วก็ดึงทิ้งหมดเลยอะค่ะ นี่ เขาไม่เก็บดีๆอะ ไม่รู้ว่าคนที่เก็บเมื่อกี้เขาคิดยังไงนะคะ ก็น่าจะมีอยู่นะนี่ น่าจะมีอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ ส่วนที่เขายังไม่ได้เก็บนะ ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ทางด้านนี้ อย่างนี้ เหลือบางอันนะคะ แบบนี้เลย บางอันที่เขายังไม่ได้เก็บนะ แต่เราจะไม่เก็บหรือว่าไม่ไปยุ่งส่วนที่เป็นของเขาเนาะ ก็ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> ถึงมาเจอสภาพแบบนี้ ตอนเช้าก็เห็นมีเยอะมากเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคนที่เขามาเก็บก่อนเนี่ย เขาคิดยังไง <laughs> เขาถึงดึงแล้วก็เอาทิ้งกระจัดกระจายบนถนนนี่เลยนะ เดี๋ยวเราจะเก็บส่วนนี้นะ ส่วนที่อยู่ตรงนี้ที่ยังไม่เสียนะคะ ก็จะเป็นส่วนนี้นะ เดี๋ยวเราจะเก็บส่วนนี้นะคะ ก็เราจะเก็บเฉพาะส่วนที่เขาไม่ได้ทิ้งนะนี่ อันนี้สามารถดึงได้แบบยาวๆเลย รากของเขายาวมากเลยนะคะ ก็ได้หนึ่งอันแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บเนาะ ค่อยๆหาไป เราจะไม่เอาส่วนที่เขานำมาทิ้งแบบกระจัดกระจายแบบนี้นะคะ เราจะเอาเฉพาะส่วนที่เราเก็บนะ แล้วก็ที่เราเจอนะคะ ถ้าส่วนที่แบบเขาเอามาทิ้งแบบกระจัดกระจายแบบนี้ เราจะไม่เก็บเนาะ เราไม่รู้ว่าคนที่เขาเก็บเป็นคนแรก <laughs> เขาคิดยังไงนะคะ <laughs> ถึงจะเอามาทิ้งแบบกระจัดกระจายนี่เนาะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะ เราก็จะเก็บเฉพาะส่วนที่มีอยู่นะคะ ส่วนที่เราสามารถเก็บได้นะ ก็น่าจะเป็นส่วนนี้ ที่อยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บเนาะ มันก็จะอยู่ใต้ต้นไม้กวาดดอกหญ้านะ แล้วก็มีอันที่แบบกำลังออกมาใหม่อยู่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ แต่ก็ไม่ดีแล้วนะคะ ถือว่าเสียแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บลูกนะคะ ที่ยังดีๆแบบนี้อยู่นะ ดึงเลย อันหนึ่งอันนะคะ อันนี้มันเน่าแล้วนะคะ ไม่เก็บแล้วนะ เน่าแล้ว เราจะไม่เก็บนะคะ เก็บเฉพาะที่เราเก็บอย่างเดียวนะ อันไหนที่มันไม่ใช่ของเรา เราไม่เอาด้วยนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ
เอาอยู่บ่นี่
เราคิดนะคะว่าที่เขาทิ้งกระจัดกระจายนี่ อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ แบบมันน่าจะเน่าแล้วเนาะ แล้วคนที่เขามาเก็บเนี่ย เขาก็เลยนำไปทิ้งเนี่ย FC ลองดูสิ แบบมีหนอนนะคะ กำลังกินเลย อันนี้น่าจะแก่เต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็มีคนมาเก็บก่อนเนาะ แล้วเขาดึงไปทิ้งนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่า จริงๆมันเป็นแบบนี้ไหมนะคะ นี่ เอ๊ะ แต่ว่าเห็น อันนี้ก็ยังไม่มีหนอนกินนะ นี่มันยังดีๆอยู่อะ แต่ว่าไม่รู้นะคะว่า คนแรกที่เขามาเก็บเขาคิดยังไงเนี่ย ก็ช่างเขาเนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บส่วนที่เป็นของเรานะคะ ค่ะก็ตอนเช้ามานะคะ ก็คือเราก็เห็นเห็ดตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็ เราก็ตั้งใจว่าเดี๋ยว เสร็จจากการทำไร่ทำสวนนะคะ แล้วก็จะมาเก็บเห็ดแล้วก็ลงคลิปให้ FC ดูนะคะ ก็คือตอนเช้ามันบางเยอะละ แต่นี่คือหลังจากที่ <laughs> เราไปทำไร่ทำสวนกลับมานะคะ ก็อย่างสภาพที่เมื่อกี้ FC เห็นเนาะก็ไม่รู้นะคะว่าใครมาเก็บก่อนละ แล้วก็ทิ้งแบบกระจัดกระจายเลยนะคะ แล้วก็ แต่ดูสภาพของเห็ดตัวนี้นะคะ ก็ถือว่ายังดีอยู่นะ มันไม่ได้เสียค่ะ มันยังดีอยู่ค่ะ มันยังไม่เสียเลย แต่ว่า ไม่รู้ว่า <laughs> คนที่เขามาเห็นหลังจากที่หนูเห็นเนี่ยเขา คิดยังไงนะคะ ก็คือเขาเก็บแล้วก็เขาก็ทิ้งกระจัดกระจายเลย แล้วเขาก็เก็บในส่วนที่แบบดีๆ <laughs> เอาไปห่อไว้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นของเขาเนาะเราจะไม่ยุ่งนะคะ แต่เมื่อกี้ก็ยังเหลือประมาณ 2-3 อันนะคะ ที่เก็บนะ ก็เก็บได้ประมาณ 2-3 ดอกนะคะ ก็ ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะ ก็เก็บได้ประมาณ 3 ดอกนะเมื่อกี้ <laughs> ที่มาหามา ค้นต่อเนาะก็คือได้ 3 ดอกเท่านั้นนะ มันจะไม่ได้เยอะละ แต่ว่าที่น่าเสียดายที่สุดก็คือว่าอย่างที่ให้ FC ได้ดูนะคะ ก็คือไม่รู้ว่าคนที่เขามาเก็บคนแรกเนี่ยทำไมเขาถึงทิ้งแบบกระจัดกระจาย แล้วก็เขาเก็บในส่วนของเขาเนาะ อันนี้เราจะไม่ยุ่งนะคะ แล้วก็ที่เขาทิ้งแบบกระจัดกระจายเราก็จะไม่ยุ่งเนาะ <laughs> เราจะเก็บในส่วนที่เป็นของเรานะคะ ก็คือเก็บได้ 3 ดอกนะ <laughs> ตอนเช้าก็คิดว่า เดี๋ยว หลังจากที่ไปเก็บ พวก หลังจากที่ไปเก็บพวกที่เป็น ไปทำไร่ทำสวนเสร็จ แล้วกลับมานะคะ ก็จะมา ถ่ายคลิปแล้วก็เก็บเห็ดให้ FC ดู แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้แล้วค่ะ ก็อย่างที่ให้ดูนะ <laughs> ก็เก็บได้แค่ 3 ใบค่ะ 3 ดอกเนาะ 3 ดอก แล้วก็ได้ไม่เยอะค่ะ 3 ดอกเนาะ ที่เหลือก็คือไม่รู้เขาทิ้งกระจัดกระจายนะ อันนี้เราจะไม่ยุ่งของเขา แล้วก็เขาก็นำไปห่อในถุงพลาสติกแบบใหญ่ๆแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเก็บนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ